เอาข้าวมันกินกับอืมอาจารย์เจินของเอิญอ่าคือบ่กินนะอาจารย์เจินอืม เจินคือบ่กิน แซ่บเลยล่ะ มันก็แซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บไปละ อืมแซ่บหมู หมูอืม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  มึงก็กินอร่อยอร่อย แซ่บนะระดับแมวนะกินได้กินข้าวผัดพอได้ กินกว่าคนพอได้แมวนะ ไอ เออ กินข้าวผัดนะระดับแมวต้องได้กินข้าวผัดนะดูนะ ข้าวผัดเซเว่นด้วย ใช่ไหม ผมชอบอิ่มเนาะ โอ้ยผอมแล้วมึงอ่ะ ผอมแล้ว อะตักแล้ว ทำไมมันคือวูบเร็วแท้ นะ อิ่มแล้วเหรอ นี่ขนมขุมทรัพย์ค่ะ ขุมทรัพย์ชอบกินขาไก่ อ้ำ อร่อย อร่อยเลย ขุมทรัพย์ชอบเลย ติดใจขุมทรัพย์ติดใจ มันยังไม่ได้ซีมือหรอกแซ่บอยู่ อืมคนยังแซ่บเลย ฮะแมวสิบรอดปะ ฮะ แมวติดใจเลยกระโดดจากที่นอนลงมาเลย ยายหนูเดี๋ยวกระโดดตามมาอีก ขาไก่แม่แซ่บแซ่บ อืม กรอบแฮะ กรอบกรอบแฮะ จะกินจะสิติดใจเลย ลองมา มาแล้ว ถุงเงินมาแล้ว อืม ให้นมลูกสิแล้วก็กินขนม อ๋อกินสิ กินก็ลีลา อ่ะ กินไหม กินไหม จะกินแล้วจะกิน
จะกินหรือจะกิน
จะพากันกินหรือจะกิน
จะกินหรือจะกิน
แล้วจะอิ่มแล้ว เดี๋ยวถุงเงินไป ถุงเงินยังไม่อิ่ม ซับอิ่มแล้วถุงเงินกิน ถุงเงินเลี้ยงลูกเหนื่อย อิ่มแล้วย่างโกยๆแล้วอิ่ม มันเช้าไง เก่งนะแม่น่ะ เก่งขนาด เงินชอบกินนะ ใช่ไหมเอาเงิน อ้ำ เนี่ยอร่อย เงินบอกบอกคุมทรัพย์ต้องบอกคุมทรัพย์ต้อง อิ่มแล้วไปนะกระโปง ที่เดิมไป คุมทรัพย์อะไรเงี้ย ดูคุมทรัพย์นะคะ อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยดูหน้าตาคุมทรัพย์ครับอิ่มแล้ว อิ่มแล้วสุดหล่อ หนูเงินต่อ มันอิ่ม อิ่มแล้วปะ เอาอีถุงเงินปีนออกหน้าต่างแล้วไหม เด้มันปีนออกหน้าต่าง ตรงบานเกตนะ กินกิน ชวนเขา อิ่มเลยละ บานเกตตัวนี้มันหักไม่ได้ไปซ่อมมันปะ อ่ะบานเกตตรงแมวออก ซับไหม อย่างเงี้ย เอ็มปีนตรงนั้นน่ะ เปิดเห็นยัง เอาเข้าแล้วมันจะเปิดประตูอย่างเดียว สวยเอาสวยสวย สวย สวย คนสวยนะ คนสวย คนสวยคนสวยคนสวย